ดีต่อไปต่อไปก็อยู่ที่เจ้าของคือเก่าพัฒนาตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
คืออยู่ที่ตัวเราพัฒนาตัวเอง
ค่ะ
ถ้าเฮาพัฒนาเจ้าของไปเรื่อยๆเพราะว่าซุมื้อมันมีโซเชียลมันสบายๆอยู่แล้วตั้งแต่กี้คุณย่าหั้นโอ๊ยบ่ได้มีตัวอย่างบ่ได้มีแม่แบบคือจั่งสมัยซุมื้อนี้เด้อมีแต่
จ้ะ
ความคิดมันสมองเจ้าของฉลาดเฮ็ดเอาว่าเอา
ค่ะ ค่ะ
มีแต่หัวหน้าเพิ่นเอากลอนมาให้ท่อง กลอนละมื้อละกลอนสองกลอนก็ท่องไปแต่กี้มันสมองเรียนเนาะส่ำนี้มันสมองเรียนเด้จักปีก่อนหนู
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
13ค่ะ
โอ๊ย13ปีหนึ่ง
จ้าแม่
แม่น
ม .2 หนึ่งแม่
อ๋อแต่คุณย่ามาอยู่บ้านแพงเนี่ย15ปี15ปี16ปีก็เอาผัว17ปี
<laughs>
17 ปีจั่งค่อยได้ไปถ่ายบัตรประชาชนแหมแม่
เออ จ้าจ้า
แต่กี้เนาะ17 ปีเด้บัตรประชาชนเจ้าได้จักปีแล้วหั่น
แม่นค่ะแม่นค่ะ แม่น อันคือกันแม่
<laughs>
10 17ปีจังได้ถ่ายรูปจังถ่ายบัตร
เออนั่นแหล้ว <laughs> สมัยแต่กี้
รุ่มศูนย์น่ะรุ่มศูนย์ขึ้นน่ะแม่
ซุมื้อ เออนั่นแหล้วสมัยซุมื้อนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าหักไม้บินบักเขียพายเรือน้ำเข้ามาแขนอูไกลกันบ่ได้
อืมรุ่มศูนย์ แม่น แม่นค่ะ
<laughs> น้อยๆแน่ๆก็เอาลูกเอาผัวเนาะสมัยซุมื้อนี้
เนาะค่ะแม่นแม่น
นี่ล่ะอีหล่าย่าก็บอกสอนเราคำนี้ล่ะจื่อเอาเด้อลูกเด้อหลายคำให้จำไว้คำที่ย่าสอนเดี๋ยวมันสิดีเพิ่นบ่ได้สอนให้ไปเฮ็ดแนวบ่ดีดอกสอนแต่แนวมันดีๆ
อืม ค่ะ จ้า
พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นก็สอนย่ามาจั่งซี้ตั้งแต่เราเป็นเด็กน้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จำคำผู้เฒ่าสอนแล้วก็เอามาสอนลูกสอนหลานเพิ่มเติมไป
จ้า
ให้เขาได้จื่อจำเอาเฮ็ดเอากระทำเอา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าบ่ให้เฮ็ดแนวบ่ดีสิ่งใดดีเราเฮ็ดเอา สิ่งดีๆมันจะมาสู่กับตัวเราถ้าเราคิดดีทำดีนะลูกจำคำนี้ไว้นะ แล้วก็อย่าทะเยอทะยานพ่อเพิ่น ตั้งตำแหน่งให้แล้ว พ่อเพิ่นว่าเออมอบหมายให้แล้วว่าเอาอีนี่มึงเป็นตัวนี้เด้ออีนั่นมึงเป็นตัวนั้นนะบ่แม่นสิคือม้าดีดกะโหลกบ่เอาเด้ เอาแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปเฮ็ดดีทำดีเพิ่นบอกว่าเออเฮ็ดจั่งซี้เด้อตัวนี้เด้อเราก็ค่อยเฮ็ดไป เพิ่นก็สิมองเห็นเองดอกแล้วก็ FC บ้านฮักแม่ฮักพ่อฮักเพิ่นก็สิมีมาเพิ่นก็สิเห็นเราอยู่ม่อๆแมะๆเพิ่นก็สิเหลือโตนสงสารเด้
ค่ะ
เงินทองมาหลอกมาไล่ก็สิมานำคนนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
มานำคนแล้วมานำที่การกระทำเราคิดดีทำดีนั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
จำไว้บ่เว้นว่าเห็นเขาแล่นก็อยากแล่นนำเขาเห็นเขากระโดกกระเดกก็ไปนำเขานี่ตาพืบตาพืบมันบ่แม่นเราต้องค่อยไปค่อยมาเพราะว่าอายุเรายังน้อยอยู่
ค่ะ ค่ะ
เรามีโอกาส ต่อไปมีโอกาสอยู่ ที่ว่าสิเป็นตัวดีตัวเด่นตัวนาง หน้าตาหุ่นใช้ได้
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะแม่ขอบคุณค่ะ
เสียงก็โอเค เสียงก็โอเคอยู่นะอีหล่ามีโอกาสอยู่ดอกถ้าเรามักมักบ่
มัก
มักทางนี้เนาะคัน
ค่ะ
แม่นค่ะ
บ่มักคือสิบ่มาดอกเนาะ
แม่นค่ะ
แม่นค่ะ
เออแม่นๆๆสมมุติว่าเราว่าให้ไปเฮ็ดงานอันนั้นอันนี้มันไปก็บ่โดน
มัก จ้าแม่
ก็อยากมาลำคือเก่า
จ้าแม่น
คันคนมันมีพรสวรรค์ทางศิลปินเด้
ค่ะ
เลือดศิลปิน
ค่ะ
พันธุ์ไก่ตีนี่สิไปเป็นไก่อื่นก็บ่ได้
<laughs> แม่นค่ะแม่
มันต้องเป็นไก่ตีคือเก่าเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะ
นี่ล่ะ คุณย่าบอกสอนแค่นี้จำเอาโอเคนะลูกเอา
ค่ะกราบค่ะกราบค่ะ
กราบลง
เฮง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 เอาเฮงเฮงปังปังให้โด่งให้ดังนะลูกเด้ออีหล่าเฮา นี่ล่ะคำย่าบอกสอนจำเอา
สาธุ ของเขามาไปแปลง
มีแต่แนวดีๆบ่มีแนวอันขี้ร้าย
ไปแปลง บ่ได้เขาไปนำบ่เขาไปนำ
อันนี้เป็นฝากจ้า
อันย่า
มีของฝาก
ย่าจักสิเฮ็ดจั่งใดดีย่าก็ได้
แม่ตั้งนั่นแม่
ย่า
เออตั้งนั่น
อันหยัง
อันนี้เป็นผ้าไหม
ย่ามีของฝากจากย่า
เล็กๆน้อยๆจ้า
โอ้ยาเฒ่านี่เจ้าจำผ้าไหมติแม่
อืม
จ้า
จ้าเฮ็ดมัดตำ
ปาเปิดขึ้นมาแม่
เอาโซ่วันโซ่วัน
ได้บ่เนี่ยเออโซ่แล้วโซ่เลย
ของ
โซ่ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งติ
ของแท้เด้คุณย่า
งามบ่งามก็
คุณย่าของแท้อยู่บ้านก็คัก
ของแท้อีหลีได้ตัวนี้
จ้าไหมเฮา
จ้า
ปา
บานตำ
เจ้าตำเองตินี่
ถูกใจเลย
กะจ้า
จ้ามัดเองตำเอง
ถูกใจ
อันนี้ก็
ค่ะย่า
เลย
ไหมอันนี้ก็ไหม
จ้า
อันนี้มาเหยียบผ้า
อันนี้ผ้าเบียง
จ้า
เหยียบผ้าเบียงค่ะ
ถูกใจเลย
สวยสวยสวย
จากงามบ่งาม
อันนี้เราไปทำ
กับ
สวยได้ล่ะ
อันบ้านเฮาเฮ็ดก็ส่ำนี้ล่ะเนาะแม่บ่มีหัว
เออ
คือไหมแท้ได้นี่
คือไหมแท้เลยค่ะ
จ้าไหมแท้
ไหม
แม่
จ้า
แท้ไหมแท้
จ้า
เองค่ะ
ไหมเลี้ยงเองสวยสวยสวยสีน้ำเงิน
ปาถูกใจ
ค่ะ
โอ้ให้เป็นเงินเป็นทองโชคดีร่ำรวยเด้อแม่เด้อมันๆเฮงๆปังๆเอา
สาธุ
ขอฝากลูกฝากหลานเด้อคุณย่าเอ้ยเบิ่งดูแลเอา
ที่บ่ได้ฝากเป็นพ่อเป็นแม่ตัว
เบิ่งอันใดบ่ดีบ่งามก็ตีเอา
บ่ ฝากเป็นลูกเป็นหลานอยู่แม่นบ่บ่ได้ฝากเป็นพ่อเป็น
ค่ะ
เป็น
แม่ตัว
ค่ะแม่
จ้า
โอ้ขอบคุณนะคะคุณยายคุณย่า
จ้า จ้า
คุณย่า
ย่าทางนั้นมาฝากย่าทางนี้ติโอ
จ้า
จ้า
้เอา ขอให้ลูกให้หลานเฮงๆปังๆเขา
สาธุ
ค่ะ
เจ้ากับเบิ่งแย่งลูกหลานเขา
ค่ะ
เขาได้เขาดีเขาร่ำเขารวยเป็นผู้เป็นคนถ้าเถียเขามีเงินมีทองเขาก็สิบ่ลืมย่าคือเก่าล่ะบ่ลืมยายคือเก่าล่ะ
ค่ะค่ะ
จ้าบ่ลืมจ้า
เขาเลี้ยงเจ้าก็เลี้ยงเขามาใหญ่แล้วเขาก็สิมีตอบบุญแทนคุณอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเบิ่งนิสัยใจคอนางก็สิเป็นตากตัญญูอยู่
ค่ะ ค่ะ
กตัญญูกตเวทีนี่มันมีหน่อยก็ส่งยืนเพิ่นไปเด้ออีหล่าเด้อ
ค่ะ
เฮาอย่าสัตว์ไปว่าโอ้ ปัญหาเงินมาได้ก็ให้เพิ่นพอได้ใช้ได้สอยไปเฮาก็รู้จักเก็บรู้จักกำไปมันก็สิดีอยู่ดอกการดำเนินชีวิตดำรงชีวิตเฮา ให้รู้จักเก็บให้รู้จักใช้ให้รู้จักกินมันก็อยู่ได้เท่านั้นล่ะ
ค่ะ
อย่าเกินเจ้าของ จักหน่อยเฮาก็ จักหน่อยก็บ่มีรถก็สิมี เรือนมีซานมีอันนั้นอันนี้ตัว
ค่ะ
ตามแต่ว่าเห็นดอกว่าเห็นมาอยู่
ค่ะ
จ้าเห็น
นำสาว
ค่ะ
จ้า
น้อยหลาย
แม่
เห็น
อยู่เด้
แม่นค่ะ
เห็นในคลิป
มึงเจ้าเบิ่งในคลิปบ่
จ้าเห็น
ค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะ
จ้า
ผู้นั้นมาผู้นี้มาก็ผู้เขาเจ้าบ่มีหยังมีแต่ย่างมาจังซี่ล่ะมาแต่โต
ค่ะ ค่ะ
มาแล้วมาอยู่โดนหลายปีไปก็จังซี่ล่ะเป็นคนฮู้ผู้ดี
ค่ะ
เขาเจ้าก็บ่อึดพ่อแม่เพิ่นก็มาซอยบ่อึดแต่ผู้สิมาซอยเด้คันเพิ่นเห็นความดีเฮา
ค่ะแม่
เพิ่นก็ฮักเฮาคือลูกคือหลานนี่ล่ะ จักหน่อยวันเกิดก็สิว่าโอ๊ยอันนั้นอันนี้ได้ผู้ละแสนสองแสนพุ่นดิบ่ธรรมดาเด้
ค่ะ ค่ะ
คันรู้จักความเนาะเหมาะๆแม่ๆแม่น
จ้าแม่ อยู่กับตัวเจ้าของล่ะลูก จ้า
อันนี้อยู่กับตัวเองนะลูก
ค่ะ
คนอื่นก็คือคนอื่นนะ เพื่อนรอบข้างก็คือเพื่อนรอบข้าง โตเฮาก็คือโตเฮา ดูแลตัวเองอันไหนที่มันถูกมันต้องแล้วก็คิดเอาเฮ็ดเอา
ค่ะ
ย่ามไปย่ามมา
ค่ะ
พ่อแม่เพิ่นก็สิมานำประจำบ่
อันนี้ก็มาเป็นบางเทื่อแล้วแต่นั่นนะ
จ้า เทียจ้า
มัน
ย่า
ก็คันมาก็ต้องผู้พาไปพามาเดะผู้ดูแลเดะ
จำมาตอนเพิ่นออก
ลางเทื่อ ตอนนี้ตอนใหม่ๆนี่ก็พาไปพามาก่อนล่ะเพราะว่าเขาบ่ทันได้รู้จักอิหยัง
จ้าจ้า จ้า
จักหน่อยเขาก็ดูแลตัวเองได้เขาก็สิไปของเขาเอง
ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เอออันนี้เขายังใหม่อยู่เขายังบ่ทันได้
ค่ะ
รู้จักว่าไปอยู่จั่งใดกินจั่งใดนอนจั่งใดหมู่พวกก็ยังบ่ทันได้
ค่ะ
คบกันแบบทันได้รู้จริงใจเนาะ
แม่นค่ะแม่แม่น
แม่นๆเราก็ต้องอาศัย ยายอาศัยย่าก่อนพาลูกพาหลานมาซะก่อนเพราะว่าเขายังบ่ทันได้
ค่ะ ค่ะ
คือว่าบ่ทันได้เก่งเนาะ
จ้าแม่นค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
การไปการมาดูแลทุกสิ่งอย่างผู้นี้เป็นโชเฟอร์ติ
จ้า
โชเฟอร์ค่ะ
นี่เราเพิ่นไป
โชเฟอร์
โชเฟอร์ค่ะจ้า
ค่ะ
สอนดี
ไปนั่นไปนี่
อันผู้นี้ล่ะพาไปออดิชั่นเทื่อ
ไปอ้อย
อ
แรก อันผู้
ืม
อัน
ไปนั่น
นี้ล่ะ
ผู้นี้เป็นพี่น้องกันบ่
ไปนี่
เป็นพี่น้องห่างๆ
เป็นพี่น้อง
จ้า
เบิ่งกันแย่ง
กันค่ะ
ญาติกัน
กันแม่
ก็ดีเดะล่ะ
ค่ะ
ก็ละโตนหลานน่ะแต่พ่อ
นี่ต้นนี่ล่ะ
คันย่ากับผู้นี้บ่มาผู้นี้ก็สิพามา
แม่บ่มี
จ้า
ค่ะ
เออ
จ้า
คันรถเป็นรถผู้นี้
จ้า
เออก็ดีแล้ว
อัน
จักหน่อยเรา
ละโตนนะเนาะอยากไปหั่นไปนี่ก็บ่มีรถมี
ก็สิมีรถของเจ้าของตั่ว
เนาะ
ลา
อีหล่าเก่ง
เขามาส่ง
ต่อไปคันอีหล่าเก่งก็สิมีรถเป็นของเจ้าของหั้นตั่วหาเงินได้
ขอบคุณค่ะย่าขอบคุณสาธุเอาลูกสาธ
หาเงินได้ก็ไปดาวน์เอาจักหน่อยอั่น
ุ
จ้า
แม่อั่นรักพ่อรักเพิ่นก็สิมาดาวน์ช่วย
หลายโพด
นั่นตัว
เดะ
หลายโพด
นั่งว่า
หลายตั่วจักหน่อยมาลัยได้เป็นแสนสองแสนสามแสนพู้นเดะ
อืม
สาธุเป็นยังบุญลูกลูกเอา
เออ นั่นตั่ว คันเราเฮ็ดดีทำดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะค่ะ
จ้ะ
เออ ก็ดีแล้วล่ะเอารู้จักความเป็นตาเว้าง่ายอยู่ดอกอีหล่าเป็นคน
นี่ล่ะเด้อ
ม่อๆแมะๆเป็นคนตะมุตะมิ
ยายกลับมาส่งตรงไหน
อีหยังนะ อีหยังนะตะมุตะมิ
เออเป็นตะมุตะมิอยู่
คักเนาะโอ้ย
นางสิเป็นนิสัยแบบเป็นตาเว้าง่ายจั่งซี้แหมเออเป็นตา
สะอ่อน
ตะมุตะมีให้สิมาดี
เว้าง่าย